ดูตรงนี้ทีคล้ายๆวินรถตู้แถวแถวอนุสาวรีย์เหมือนกันนะ นี่เป็นใจกลางเมืองขนส่ง จากฝั่งหนึ่งไปอีกกลุ่มทางอิสลามบัดเหมือนกันนะครับดูแล้วที่แท็กซี่นะฮะ แต่จะเป็นคันเล็กๆโตโยต้าก็มี นะฮะ มีอาหารเดี๋ยวเรามาดูอาหารแอบดูนิดนึงมันเป็นอะไร อ๋อเป็นเครื่องในวัวนะครับเป็นแกงนะฮะแล้วก็มีโรตี โอเคสวยงามน่ากินครับ จานหนึ่ง นะคล้ายๆผัดพริกแกงเหมือนกัน มาดูแหวนสวยๆเหมือนกันนะครับ นี่ฮะก็จะมีคนนั่งตากแดดเพราะว่าอากาศค่อนข้างหนาวจริงๆนะตอนนี้ ผมว่าไม่ต่ำกว่า ไม่น่าเกิน15 องศานะผมว่าหนาวหนาวจริงครับ นี่ก็จะเป็นชุมชนมุสลิมนะฮะแต่เป็นชุมชนที่ค่อนข้างจนแล้วก็มี อะไรเขาเรียกอะไร What is this? โอเคนะฮะ อะไรก็ไม่รู้ครับ เอาไว้กินได้นะครับ <laughs> นี่ฮะข้างในก็จะเป็นตลาดเดินไปดูกันนิดนึง นะครับ